ดีครับพวกเราช่องมากี้
ค่ะพบกับช่องมาร์กี้มีก้า channel กันอีกแล้วนะคะ
ก้า channel แล้วนะครับ
วันนี้นะคะน้องมาร์กี้กับน้องมีก้าก็จะพาทุกๆคนนะคะไป เก็บแก้วมังกร
เอ อ อยู่ตรงไหนนะย่อมนี่ไงนี่ไงนี่ไงน้องมีก้าเห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับ
เออ
อันนี้มันกำลังจะเกิดเป็นลูกใหญ่
โอ้อันนี้เมื่อกี้ลูกใหญ่ละ อันนี้ลูกเล็กๆ นี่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 โอ้นี่ไงแก้วมังกรของคุณยาย
หยุดหยุดก่อนมีก้า
มีกี่ลูกดูซิดูซิ
โอ้หนึ่ง
นี่
อันนี้เนี่ยตรงนี้หนึ่งอันนี้ยังลูกเล็กอยู่
สองข้างบนหนึ่ง สอง
สองโอ้
นี่ใกล้ๆเลย
มากกี้ลูกนี้กำลังสุกแล้ว เก็บได้แล้ว เก็บได้แล้ว ต่อมาลูกนี้ลูกนี้
สาม
อ่าลูกที่สามไปดูซิ
ข้างบนนั้นอีกสี
ไหนไปดูซิตรงไหนอีกไปดูดิ
่ นู่น
ตรงไหนตรงไหน
นี่
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาดูซินี่นี่นี่
เดี๋ยวจะมา
อันนี้
นี่
เก็บกันเลย
สวยมากเลยแต่ว่ามันยังไม่สุก
เออ เฮ้ยตรงนี้ไอเนี่ยดอกมันยังไม่หลุดออกมาเลยเนี่ย ตรงเนี้ยอันเนี้ยเห็นไหม เนี่ย แต่ว่ามันยังไม่นี่เต็มที่เพราะดอกมันยังไม่หลุดอ่านี่นี่อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรลูก
ดอก
อันนี้คืออะไรลูก
ดอกของมัน
อันนี้คือดอกของแก้วมังกรนะตอนเช้ามันจะบาน
ชื่อว่าดอกอะไรเหรอคะ
หื
ดอกอะไรเหรอ
ก็คือดอกของมันไงลูก ช่อดอกของมัน
ชื่อดอกว่าอะไรคะ
ก็แก้วมังกรไงลูก
ดอกแก้วมังกร
ใช่ก็คือเป็นดอกของมันพอ พอดอกมันบานตอนเช้าใช่ไหมดอกมันบานเต็มที่เนี่ยแล้วมันก็จะร่วงมันก็เหี่ยว ตอนแรกมันจะเหี่ยวก่อน แล้วมันก็จะร่วงนี่นี่มันก็ค่อยๆโตแบบนี้ขึ้นมา แล้วมันก็จะหลุดออกมา แล้วมันก็จะเป็นลูกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนี่ไง เห็นไหมตอนนี้ลูกมันยังเล็กอยู่ไง
ตอนนี้
อันนี้มันก็จะค่อยๆหลุดไปเออ
อันนี้เริ่มแล้วนี่นี่นี่อันนี้เริ่มเหี่ยวแล้ว
เอออันนี้เริ่มเหี่ยวแล้วพอ แล้วลูกมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วดอกมันก็จะหลุดออกมาโอ้ ปีนี้แก้วมังกรของคุณยายยุ่นเป็นยังไง
เยอะมาก
มีลูก แล้วก็ติดลูกนะ
อุ้ยอันนี้ใกล้จะ
โอ
แม่
้
เกิด
ค่ะ
นี่
แล้ว
ทำไมมันไม่บานนะคะ
แม่ครับ
มันเหี่ยวแล้วลูก มันพร้อมที่จะ เนี่ย มันเป็นลูกแล้วไง มันก็เลยเหี่ยวไง
แม่
แต่ถ้าบานตอนเช้า
อันนี้มันใกล้จะเกิดแล้ว
เออ นั่นไง ดอกหลุดแล้วมันก็จะเป็นลูก นี่ ตรงนี้ก็มีอีก นี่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 เห็นไหม
แล้วผมจะไต่ให้ดู
นี่ อ่า
นี่
โห
นู่นตรงนั้นน่ะ
ปีนี้ นู่น นี่นี่มันมีอีกลูกหนึ่งอยู่ข้างบนนู่น
ไหนคะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราเก็บแก้วมังกรของคุณยายเนาะ
นี่
อ่า
ไหน
อ๋อ นู่นนู่นอยู่ข้างบนตรงนู้นก็มีอีก นี่นู่นนู่นนู่น
นี่ไง
นู่นอยู่บนสุดๆนู่น
คุณแม่อันนี้เริ่มกินจะได้แล้ว
ตรงนู้น อ่าอันนั้นมันสุกหรือยัง อ่าไหนไหนลอง
อุ้ยจริงด้วย
ระวังนะ อ่ะเราลองแหย่ดูซิดูซิดูซิลองเอาไม้แหย่ดูดิ อ่า ดูแหย่แหย่ดิแหย่ดิ
ทำไมมันไม่หลุดอะคะ
เออไม่หลุดไม่หลุด เดี๋ยวต้องเอาไอ้นี่เกี่ยวเอา เดี๋ยวค่อยเก็บ
นี่
อ่า ไหนดูดิ
แต่อันนี้เก็บได้เลยเก็บได้ด้วยมือเปล่า
อันนั้นยังไม่สุกเต็มที่ลูกอย่าเพิ่งไปเก็บมัน อืม นู่น ข้างบน นู่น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 ข้างบนนู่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 นอันนี้สุกแน่นอน เดี๋ยวเก็บ อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาเก็บแก้วมังกรของคุณยายกัน
มีมะยมด้วย
อ่า
มะยมโอ้โหมาเดี๋ยวมาเก็บกันเลย
อ่ะ ไหนไหนไหน ดูสิ
ลูกนี้ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
ลูกนี้ อุ้ยลูกนี้มันมันก็สุกแล้วนะแต่ว่า เราต้องเก็บมันไว้อีกโอ้นี่สวยเลยเนี่ยสวยมากๆเลยอ่ะ
ลูกนั้นสวยกว่ามันแบบว่าบาน
อ่าลูกนี้เก็บ อ่ะเก็บลูกนี้มีก้าเก็บลูกนี้ลูกนี้เก็บได้แล้วครับเดี๋ยวคุณแม่จะเดี๋ยวเก็บเองคุณแม่เก็บเอง
ไอ้หนู
อ่าถือไว้
จะสังเกตนะคะว่าต้นมันจะมีหนามเล็กๆตรงปลายปลาย
เออเนี่ยเห็นไหมใช่ใช่ใช่ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าแก้วมังกรนะ
ไม่รู้ค่ะคุณแม่เป็นครูวิทยาศาสตร์คุณแม่ต้องรู้สิคะ
อืม เหมือน เหมือนลิ้นมังกรหรือเปล่าลิ้นยาวๆเหมือนมังกรหรือเปล่าเขาเลยตั้งชื่อว่าแก้วมังกรอ่า อ่ะเดี๋ยวมากกี้ถือกล้องไว้อ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนเก็บ ให้อ่ะ นี่เก็บ อ่า นี่ไงได้แล้วอ่ะ
โอ้ โห
อ่าถือไว้ อ่าได้แล้วแก้วมังกรมีก้าถือไว้ถือไว้กับพี่มากกี้แล้ว
อื
อ่ะหันหน้ามาเร็วๆหันหน้ามา
ม
พวกหนู
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปแก้วมังกรของพวกหนูนะคะถ้า ทุกๆคนนะคะอยากชมคลิปต่อไปก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะถึงหมื่นถึงหนึ่งหมื่นไลค์เลยนะคะบ๊ายบาย